ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับแอมอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแอมก็มีโปรโมชั่นโปรดีๆโปรเด็ดๆนะคะ มาฝากคุณลูกค้านะคะที่สนใจรถตู้หน้ายาวนะคะ ของเรานะคะรถตู้หน้ายาวเป็นรถปี 2020 นะคะ คุณลูกค้าค่ะภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง 3 แถวของพี่พัฒพงศ์นะคะ ติดม่านมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถตู้ซื้อสดนะคะ ย้ำนะคะไม่มี VAT 7%นะคะฟรี VAT เลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าจะต้องมีเอกสารแสดงรายได้ที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าที่วิ่งงานวิ่งรถรับส่งพนักงานนะคะ ลูกค้าจะต้องมีสัญญาจ้างแล้วก็ทวิ 50 นะคะ และลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะคุณลูกค้าจะต้องมีสมุดเล่มเขียวนะคะ ก็คือสมุด ลงทะเบียนเกษตรกรนั่นเองนะคะ และลูกค้ากลุ่มอาชีพค้าขายนะคะ ลูกค้าจะต้องมีหน้าร้านที่ชัดเจนนะคะ มีการจดทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถแอดเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่ ID Line เบอร์ 0819425693 นะคะ ส่วนเบอร์ติดต่อแอมนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 0819425693 เช่นกันนะคะ สามารถโทรติดต่อหาแอมได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สามารถนัดหมายเข้ามาชมรถกับเราได้นะคะ ของเรานะคะมีสาขาเทพารักษ์สาขาบางนานะคะ ส่วนที่ลูกค้าเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสต็อกของสาขาบางนานะคะ นัดหมายเข้ามาชมรถกับเราได้เลยนะคะ ย้ำนะคะว่าซื้อสดของเราไม่มี VAT 7%นะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาเริ่มต้นเกียร์ธรรมดาของเราปี 2020 นะคะ ราคาอยู่ที่ 929,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 995,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ยังไงก็รีบโทรหาแอมได้เลยนะคะ 0819425693 ค่ะ ขอบคุณค่ะ